ถ้าพี่น้องผ่านไปแวะไปกราบท่านหน่อยก็แล้วกันนะครับผมพี่ถามนิดนึงไม่เคยมาในครั้งแรกพี่น้องเห็นหลวงปู่รังเกียจท่านหรือเปล่า ถ้าไม่รังเกียจหลวงปู่หลวงปู่ใช้ให้ผมมาถามพี่น้องข้อหนึ่งขออนุญาตนะขอถามหน่อยมีใครนอนโกนนอน กราบเท้า เดินหัวถึงหมอนโกนข้อข้อข้อกัดฟันกอดกอดฟังคำทำนายหลวงปู่ท่านหน่อยอย่าโกรธท่านนะท่านเป็นห่วงเพราะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงิน ใครนอนโกนนอนกัดฟันหลวงปู่ท่านบอกว่าคนนั้นต้องอาถรรพ์เป็นคนที่แปลกหาเงินเก่งแต่เก็บเงิน เงินได้มาจริงพี่แต่ ไม่เหมือนคนที่ เขาเหลือแต่เราไม่เหลืออยากเหลือไหมจะบอกให้อยากเหลือเงินเก็บต้องทำเป็นอย่างนี้นะฟังให้ดีสั้นๆง่ายๆวันพระขึ้นสิบห้าค่ำลงมือทำเลยถ้าอยากหายจากนอนโกนวันนี้ได้วันเดียวนะพี่วันอื่นไม่หายนะ จุดธูปสามดอกปักบนหิ้งพระ เอาตะกรุดหลวงปู่เดี๋ยวดูงูจงอางเสร็จไม่ดูถูกหลวงปู่ผมไม่ถอยไปผมให้ตะกรุดหลวงปู่ยกใส่หัวนะพูดเหมือนผมนะหลวงปู่เปี่ยม ขอให้ข้าพเจ้าหายจากนอนโกนนอนกัดฟันถือตะกรุดเข้าไปในห้องนอนนำตะกรุดไปเขียนชื่อนามสกุลที่หมอนนุนหัวเขียนเสร็จยัดใส่หมอนใบนั้นกราบหมอนสามครั้งแล้วนอนทับคุณที่ว่านอนโกนกัดฟันอ่ะนอนทับหมอนไปเนี่ยคุณหายไปปลิดทิ้งเลยพี่ตื่นเช้าเอาตะกรุดออกจากหมอนห้อยคอต่อจากนี้ไปเงินจะเหลือเก็บเหลือใช้ทำได้ไหมพี่ถ้าคุณทำได้คุณจะรวยเอาละผมบอกแค่นี้แหละด้านหน้าดูจงอางพี่นี่ไง บางคนบอกเอ้ยเอาลังเปล่ามาตั้งหลอกแล้วมั้งไม่หลอกพี่นี่งูจงอางจริงตัวนี้ครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ น้ำน้ำหนักแปดกิโลความยาวหกศอกนะอ่านี่ชัวร์ไหมเดี๋ยวดูเขาเลยบนเสื่อขดเลขถ้าผมทำไม่ได้ไม่ต้องนับถือกันอ๋อแต่เวลาเทงูขอร้องคนดูอย่าเดินมาหาผมนะ ที่ปากน้ำมีผู้ชายอยู่คนหนึ่งเดินมายืนหัวเสือน้องอย่าเพิ่งเทงูตกใจเลยผมพี่เข้ามาทำไมเดี๋ยวงูกัดผมจะเทงูพี่ออกไปอยู่ข้างนอกก่อนน้องน้องน้องพี่ฟังน้องพูดเมื่อกี้ถูกใจพี่นอนโกนเก็บเงินไม่อยู่ขอตะกรุดในมือหน่อยได้ไหมพี่ผมมีอันเดียวพี่ไปเอาที่วัดได้ไหมล่ะไปไม่ถูกกับน้องพาไปหน่อยได้ไหมได้พี่แกชื่อพี่สมพงษ์ ผมบอกรอให้ผมปล่อยงูก่อนได้ไหมแกบอกรอได้ พอผมปล่อยงูจงอางตัวนี้เสร็จผมเลิกเนาะผมก็พาแกไปหาหลวงปู่ที่วัดหลวงปู่ถามเลย มาดูดวงเหรอโยมเปล่าครับหลวงปู่ผมนอนโกนมาขอตะกรุดหลวงปู่บอกให้ไปอย่าขายต่อนะครับท่านก็ล้วงในย่ามหยิบตะกรุดส่งให้พี่สมพงษ์พอพี่สมพงษ์รับมาเสร็จแกไม่พอใจพี่ดันไปขอตรงนี้หลวงปู่ผมมาไกลผมขออย่างหนึ่งได้ไหมครับโยมจะขออะไรเหรอหลวงปู่สามตัวหวยงวดนี้มันออกเลขอะไรครับโอ้โหหลวงปู่ตกใจเลยพี่บอกโยมทำไมขออาตมาอย่างนี้อาตมาไม่รู้หรอกอย่าขออาตมานะถ้าอยากถูกหวยขอที่ตะกรุดในมือแกแบมือแกงงเลยขอยังไงตะกรุดหลวงปู่ผมขอไม่เป็นยกใส่หัวบนทำบุญขอเอาโยมจะมีโชคแกลองเลยพี่ สาธุถ้าตะกรุดศักดิ์สิทธิ์ลูกขอเลขสองตัวสามตัวถ้าลูกมีโชคนะลูกจะทำบุญวัดกำแพงบางจากโยมโยนตะกรุดลงในกะละมังใบนั้นสิแกก็โยนพี่ตะกรุดนี่หนักนะพอโยนลงไปในกะละมังตะกรุดเป็นแบบนี้ฮะอ่ะพี่น้องดูนี่หน่อยสมมติแก้วใบนี้เป็นกะละมังผมจะโยนให้ดูเป็นตัวอย่างดูนะว่าหนักหรือเบา อันนี้หนัก ส่องดูบอกหลวงปู่ไม่เห็นมีเลขเลยหลวงปู่บอกรอเดี๋ยวอย่าใจร้อนลูกท่านก็หลับตาท่องคาถาไม่รู้ท่านท่องคาถาอะไรผมไม่ทราบแต่พอหลวงปู่ท่องคาถาเสร็จพี่น้องเชื่อไหมตะกรุดทั้งท่านแปลกมากพี่ดูดีๆดอกตะกรุดลอยขึ้นมาบนผิวน้ำวิ่งเข้าหากันต่อกันเป็นเลขสามตัวไอ้น้องมึงโม้หรือเปล่าตะกรุดหนักขนาดนี้มันลอยน้ำได้เหรอ อ่ะถ้าพี่น้องไม่เชื่อพี่น้องดูนี่สิ นี่คือตะกรุดหลวงปู่เปี่ยมเห็นไหมพี่ว่าตะกรุด